TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปดูฝรั่งหนุ่มที่ชื่อว่า ที เค พาเที่ยวกรุงเทพกันนะคะ ที เค เป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามในตอนนี้มากกว่า หกแสนสี่หมื่น คน โดยคลิปนี้ของเขานั้นได้ถ่ายทำเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด และตั้งชื่อคลิปแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า กรุงเทพในมุมมองของชาวต่างชาติ มีชาว YouTube เข้าไปรับชมแล้วมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น วิว คลิปของเขานั้นนำเสนอด้วยการตัดต่อที่สวยงาม ประกอบกับเสียงเพลงที่ยอดเยี่ยม ถึงกับมีบางคนมาคอมเมนต์ว่า นี่ฉันเพิ่งจะดูคลิปโปรโมทการท่องเที่ยวของกรุงเทพมูลค่าหลายล้านเหรียญอยู่หรือเปล่าเนี่ย ที เค ได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า คนส่วนใหญ่มาที่กรุงเทพเพื่อแวะพักหรือไปเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ หรือเพื่อมาสัมผัสกับชีวิตกลางคืนที่สุดแสนจะบ้าคลั่ง แต่หลังจากที่เขากับเจมี่น้องชายของเขาได้ใช้เวลามากกว่าหนึ่งสัปดาห์ในกรุงเทพ พวกเขาก็พบว่ากรุงเทพมันมีอะไรมากกว่านั้น พวกเขาได้เจออะไรๆมากกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้ กรุงเทพเป็นเมืองที่สวยงามมาก และนอกเหนือจากเส้นทางท่องเที่ยวแล้ว กรุงเทพก็ยังมีบ้านเมืองและวิถีชีวิตที่สวยงามของคนในท้องถิ่นอยู่อีกด้วย เมื่อมาที่กรุงเทพ คุณสามารถพบเจอกับผู้คนได้อย่างมากมาย พวกเขามาจากทุกที่ บางคนก็มาเพียงลำพังตัวคนเดียว ซึ่งที่นี่พวกเขาจะได้เจอกับคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ พวกเขาต้องการออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ทั้งไทยและต่างชาติที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ส่วนความคิดเห็นของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมเคยอาศัยอยู่ในกรุงเทพเป็นเวลาหนึ่งปี และตอนนี้ผมก็กลับมาที่สหรัฐอเมริกาแล้ว คลิปของคุณเข้าถึงเบื้องลึกของความรู้สึกของผมมากๆ กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจ คุณถ่ายและตัดต่อได้เยี่ยมมาก ผมประทับใจจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอโทษนะ นี่ฉันเพิ่งจะดูคลิปโปรโมทการท่องเที่ยวของกรุงเทพ มูลค่าหลายล้านเหรียญอยู่หรือเปล่าเนี่ย ปกติแล้วฉันจะเกลียดรูปแบบการตัดต่อมากมายแบบนี้ เพราะว่าฉันอาจจะแก่เกินไปแล้วก็ได้ แต่คลิปนี้มันทำให้ฉันว้าวมาก ฉันคงต้องเก็บกระเป๋าไปกรุงเทพแล้วสินะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือคลิปที่ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ชาวต่างชาติหลายคนมองข้ามไป ประเทศไทยไม่ใช่ดินแดนแห่งผีเสื้อ เราคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม ขอบคุณจากใจจากคนไทยคนหนึ่ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว ภาพสวย เล่าเรื่องคน วัฒนธรรม และชีวิตได้ดีมาก ทุกอย่างจบภายในเวลาไม่ถึงสามนาที ฉันไม่เคยไปกรุงเทพ แต่ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกำลังนั่งดูอยู่ที่นั่นเลย การตัดต่อของคุณก็ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณที่แชร์คลิปนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยยังมีของดีอยู่อีกมากมาย ประเทศไทยไม่ใช่แค่พัทยาเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปของคุณทำให้ฉันฝันถึงการใช้ชีวิตในเมืองไทยเลยรู้ไหม ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอดมาก คลิปนี้ร้อยเรียงเรื่องราวได้อย่างสวยงาม ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณต้องใช้เวลาทำมันนานมากแค่ไหน แต่ผมบอกได้เลยว่ามันคือผลงานชิ้นเอกอย่างแน่นอน ผมสนุกที่ได้ดูคลิปนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันเจ๋งจริงๆ คุณทำให้กรุงเทพดูน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพเป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์มาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณที่ทำคลิปนี้ คลิปนี้สวยมาก การได้ไปเที่ยวที่เมืองไทยคือฝันอันสูงสุดของฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันสงสัยจริงๆว่าทำไมบางคนถึงไม่ชอบวิดีโอนี้ ทั้งๆที่มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมได้เห็นช่างทำกระเป๋าแถวๆถนนข้าวสารเมื่อคืนที่ผ่านมา ฝีมือของเขาสุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยคือดินแดนที่ฉันรัก วิดีโอของคุณยอดเยี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปของคุณสวยมาก แต่กรุงเทพยังมีอะไรที่มากกว่านี้อยู่อีกเยอะ กลับมาเพื่อถ่ายทำ อี พี สอง อี พี สาม ด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรักกรุงเทพ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ นี่เป็นวิดีโอที่สวยงามมาก ผมชอบทุกวินาทีของมัน คลิปนี้มันบ้าไปแล้ว คุณคือสุดยอดมนุษย์ในตำนาน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ